แอนนี่อยู่ไหนเนี่ย ปล่อยให้ผู้โชคดีรอตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย มานะจะตีก้นเลย
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะแอนนี่สลาเซจิ๋วค่ะวันนี้นะคะแอนก็มาถึงถิ่นที่ราชบุรีบ้านเกิดของแอนกันเลยทีเดียววันนี้ค่ะเรามาแจกอีกแล้วค่ะแจกอีกแล้วค่ะแต่วันนี้นะคะจะมาแจกโทรศัพท์ Galaxy เอส สี่ นั่นเองนะคะวันนี้นะคะถือโอกาสมาก่อนเน่สวยก่อนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปตามคาราวานก่อนนะคะพวกนั้นชักช้าจังเลยเดี๋ยวต้องตัดเงินเดือนแต่คราวที่แล้วมาสายคราวนี้มาเร็ว <laughs> เออไปตามก่อนนะไปเราไปตามกันดีกว่าไป ฮัลโหลเร็วๆค่ะจะไปแจกกันเร็วๆเอาชักช้าอีกลุก ยังไม่เตรียมตัวกันอีกมันยืนยิ้มอะไรล่ะ
แอนนี่
เสียงใครก็ไม่รู้เร็วๆ
ไปไหนมา ผู้โชคดีเขามารอตั้งแต่เช้าแล้ว
เดี๋ยวคือหนูรีบเนี่ยรีบรีบแต่ใช่รีบเดี๋ยวก็จะออกคาราวานกันไปไง
รีบแล้วใช่ไหม อ๋อโอเครีบนะรีบมากเลยเนาะ
เออ เออหนูรีบแล้วเนี่ยตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับผู้โชคดีเลยแล้วก็พี่น้องแล้วก็คาราวานทุกคนแล้วนะคะ <laughs> คือตอนแรกก็คิดว่าตัวเองมาเร็วไงทุกคนมารอหนูอะสรุปหนูมาสาย เออเอาเป็นว่าเราเข้าเรื่องค่ะแจกกันดีกว่านะคะแจกกันดีกว่านะคะอย่าไปต้องเลยนะคะ <laughs> โอเคอยากทราบว่ารู้สึกยังไงคะได้เป็นผู้โชคดีที่ได้รับโทรศัพท์เครื่องนี้
ก็ดีใจมากครับที่ได้เป็นผู้โชคดีใน รายการนี้ครับผม
ดูเขาไม่รู้จะพูดอะไรดูตื่นเต้นหนูอยากได้เร็วๆอะไรเงี้ยเอออยากจะทราบนิดนึงค่ะว่าไปร่วมเล่นอะไรเหรอคะถึงได้โทรศัพท์มา
เพื่อนที่ทำงานเขาแนะนำมาครับว่ามีรายการแบบนี้ขึ้นมาผมก็ถ่ายรูปคู่กับผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งมาในแฟนเพจนะครับ
งั้นถามอีกอย่างดีกว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีคนเขาอยากได้แบบนี้บ้างต้องทำยังไงคะช่วยแนะนำทุกคนหน่อย
ก็ไม่ยากครับแค่มีผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาตามอีเมล แค่นี้ครับก็อาจจะเป็นผู้โชคดีเหมือนผมก็ได้ครับ
อืม อี
ครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ใช้อยู่ครับ
เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็จะเป็นโลชั่นทาผิวครับเพราะว่ารู้สึกว่าทาแล้วจะซึมซับได้เร็วครับ
โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะแจกกันดีกว่าค่ะนี่ พี่น้องคะหนูอยากรู้อย่างหนึ่งอะคือทุกคนเนี่ยเขาได้ทองกันใช่ไหมคะทำไมพี่คนนี้เขาถึงได้โทรศัพท์อะคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นรางวัลใหญ่อะค่ะ ที่จับกันทั้งหมด สี่ รางวัล ก็จะมีรางวัลตั๋วสแกน แล้วก็รางวัลตั๋วฮ่องกง อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่สาม รางวัล Galaxy เอส สี่ แล้วก็ Note แปด ก็จะเป็นรางวัลที่สี่
ก่อนไปนะคะก็เหมือนในรูปคลิปค่ะอยากให้พี่น้องเนี่ยฝากอะไรถึงทุกๆคนในเรื่องการดูแลผิวค่ะ
ก็คือตอนนี้พี่อยากจะฝากถึงเรื่องการดูแลผิวแสงแดดมีผลต่อร่างกายเรามากคือถ้าไม่ทาครีมกันแดดเลยแล้วผิวเราโดนแดดกับจางๆอะไรเงี้ยมันจะมีผลต่อร่างกายคืออาจจะเป็นพวกมะเร็งผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยต่อให้ครีมเทพขนาดไหนเจอแดดแล้วไม่กันแดดคือยังไงก็ดำก็เลยจะฝากถึงผลิตภัณฑ์ของเราก็คือตัวนี้
อืม นี่
กันแดดซีวิกนะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจใหม่ค่ะ แล้วก็กันแดดเฟอร์ตี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องลาไปก่อนนะคะแล้วก็ติดตามเทปต่อไปนะคะว่าเราจะไปแจกอะไรกันที่ไหนยังไงนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ